ลอยแพมาติปต่อสัญญาติอาโก้กูรูปูดหงส์ส่อเลือกแล้วรั้งใครดี กองหลังดีกรีทีมชาติแคเมรูนวัย 32 ปี ถือว่าฉายฟอร์มยอดเยี่ยม ยามลงสนามในฤดูกาลนี้ แม้เพิ่งโชคร้ายหวดลูกตรงตาข่ายตัวเอง ช่วงทดเจ็บในเกมสุดอื้อฉาวที่บุกพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ตามที ส่วนกองกลางชาวสเปนเชื้อสายบราซิล วัย 32 ปีเท่ากัน ยังคงต้องฟื้นฟูสภาพร่างกาย เนื่องจากอาการบาดเจ็บสะโพกมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา รูดี้ กาเลตติ ผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายโยกย้ายนักเตะของเว็บไซต์ไทยบอลฟุตบอลแย้มว่าอนาคตของทั้งคู่ยังคงไม่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเลย แต่การเจรจาจะเริ่มต้นเร็วๆนี้แล้ว กาเลตติระบุว่าสัญญาฉบับใหม่ของติอาโก้จะเป็นเป้าหมายหลักลำดับแรก ขณะที่มาติปที่เชื่อว่าต้องการจะโยกย้ายต่อไปในถิ่นแอนฟิลด์นั้น มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าน่าจะต้องแยกทางกันเสียแล้ว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ